สวัสดีครับผมเซลแม็กนะครับวันนี้มาแนะนำรถรุ่น MU-X All New ตัวใหม่ Active ตัวเริ่มต้นนะครับสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมผมจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทย้ำนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นส่วนออปชันนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดู มาดูออปชันด้านหน้ากันนะครับเริ่มต้นเลยที่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้จะมีแต่สีบรอนซ์เงินเท่านั้นนะครับในรุ่น Active เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อครับส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับก็จะมี Max Alloy นะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับสีบรอนซ์เงินแบบนี้ไฟเลี้ยวตัว Active จะอยู่ด้านข้างนะครับผมส่วนกระจกมองข้างนะครับด้านกรอบนอกจะเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยพร้อมกับบันไดข้างสีดำสุดเท่แบบนี้มือจับนะครับก็จะเป็นมือจับสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถนะครับผมส่วนด้านท้ายนะครับนี่เลยไฟท้ายสุดเท่สามชั้นแบบนี้นะครับเป็น แอล อี ดี เลยนะครับผมสัญลักษณ์โลโก้ MU-X นะครับ ปัดน้ำฝนหลังไฟเบรกดวงที่สามจากด้านหลังนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ส่วนฝาท้ายนะครับเป็นแบบแมนนวลสามารถเปิดได้เลย สบายๆแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับหลังจากเปิดฝาท้ายมาแล้วเบาะของเราสามารถปรับพับเรียบได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน นี่นะครับมีเชือกดึงตรงนี้นะครับ เพื่อปลดล็อก และพับลงไปเลย นะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับสามารถปรับได้นะครับสี่สิบ หกสิบนะครับแบ่งเป็นสองข้างนะครับจะเรียบแบบนี้เลยนะครับผม บรรจุของได้มากไม่ต้องห่วงเลยครับใช้ MU-X ส่วนภายในนะครับเจ้า Active ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับโอบ ตัวคนขับคนนั่งหน้าได้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพวงมาลัยนะครับนี่เลยสปอร์ตขนาดกระทัดรัดนะครับจับมุมง่ายในส่วนของวิทยุนะครับจะเป็นวิทยุสองดินนะครับในรุ่น Active จะยังไม่มีจอกล้องนะครับผม นี่เลยภายในสีดำสวยๆแบบนี้ด้านนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับคอนโซลเกียร์พร้อมด้วยเบรกไฟฟ้าและตัว auto brake hold ในกรณีที่เราจอดรถ ติดไฟแดงสั่งตัว auto brake hold เราจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลยครับผม ในส่วนของมาตรวัดนะครับในรุ่น Active นะครับจะเป็นมาตรวัดสไตล์แบบนี้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่เคยเห็นในรุ่น Active นะครับสามารถเข้ามาดูในคลิปของผมได้นะครับผม ก็ในส่วนของ MU-X นะครับทุกรุ่นนะครับแล้วก็รุ่น Active ทางของเรามีพร้อมส่งมอบเลยใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับเซลแม็กตามเบอร์ด้านล่างนี้ก็ขอจบคลิปการรีวิวเจ้า MU-X All New สองพันยี่สิบเอ็ด Active ตัวเริ่มต้นตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ